สวัสดีชาวตีป้อมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู Tel'Annas แห่งอนาคตกันนะฮะ ซึ่งเป็นที่รู้กันนะครับว่าถ้าเกม HoK เป็นแบบไหนยังไงเนี่ย RoV ของไทยก็จะถูกปรับตามกันมาในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละสกิลของ Tel'Annas แบบใหม่นั้นว้าวมากๆ เริ่มต้นจากสกิลหนึ่งครับ กดปุ๊บเราจะมองเห็น map กว้างขึ้น ยิงไกลขึ้นแรงขึ้น ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ต่างจากปัจจุบันใช่ไหมครับ แต่ความลับก็คือสกิลหนึ่งของเทลแบบใหม่นั้นจะเปิดใช้งานได้ตลอดเวลาเลยครับผม เราจะสามารถทำ damage ด้วยสกิลหนึ่งจนจบ fight แน่นอนวงเล็บจนกว่า mana จะหมดนะฮะ หมายความว่าถ้าเราใช้สกิลหนึ่งแล้วยิงหนึ่งครั้ง mana ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ เพราะว่าเขาแถมความสามารถในการเด้ง mana มาให้ด้วย โดยเราจะต้องกดโจมตีธรรมดาใส่ creep หรือยิงใส่ฮีโร่ก็เด้ง mana คืนมาได้ทั้งหมดครับ ขออนุญาตพาข้ามมาดูสกิล ulti แบบใหม่นะครับ สกิลนี้สร้างวงแหวนรอบตัวเพิ่มอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้โห ลิงวัดหนังกูตกงานแล้วมั้งเนี่ย วิธีใช้งานก็ง่ายๆคล้ายลอเลี้ยวเลยครับ พอเปิดใช้แล้วให้เราพยายามยืนบวกอยู่ในวงนี้ เราก็จะยิงแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับ แถมสกิลนี้เนี่ยยังสามารถใช้ buff เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยนะ ต่อมาดูสกิลสองแบบใหม่ครับ มันคือการเอา ulti แบบเก่ามา nerf stun ออกก็คือจะไม่มี stun แล้วนะครับ โดยเขาใส่ slow กับใบมาให้แทนที่นะครับ บอกเลยว่าถ้าใช้ในจังหวะดีๆนี่โคตรป่วน แล้วมากไปกว่านั้นครับคือสกิลนี้สามารถทำ damage ได้ถึง สอง รอบ ใน HoK เนี่ยเขาก็เลยแนะนำให้อัพสองนำกันนะครับไว้ใช้ทำ damage แรงๆนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะไปลง rank ให้ดูนะครับว่าเทลแบบใหม่อันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะสำหรับใครที่พร้อมจะดูแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม อาร์ เอ็ม เอส Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม Honor of King ราคาถูกผ่อนสบายเข้าไวแบบสุดๆ เติมเกมนี้ครั้งแรกแบบไม่เคยเติมที่ไหนรับโบนัสแบบจุกๆ เบิ่มๆไปเลยในเว็บรับ
เติมเกม
Richman Coin สามารถใช้เป็นส่วนลดได้เลือกผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้สูงสุดถึง
หรือจะ
สิบ เดือนบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและไลน์ตลอด
พร้อม สาม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Honor of King เติมเกมถูกผ่อนง่ายมีเงินคืนต้องที่
สำหรับ
Richman Shop เท่านั้นเอาเลยครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Tel'Annas แห่งอนาคตนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเทพขนาดไหนนี่สกิลหนึ่งนะครับเปิดได้ตลอดเวลาครับผมยิงโคตรไกลจนกว่า mana เราจะหมดและเดี๋ยวเราจะใช้สกิลนี้กดเลนเอลินครับเอาชิบหายแล้วทำไมมัน flick ใส่กูแบบนี้วะ <laughs> ฉันจะมากดเลนเธอแล้วเธอมา flick ใส่ฉันแบบนี้ได้ยังไงนะฮะฉันกำลังจะอธิบายคนดูว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะรักษาระยะไกลๆแบบนี้แล้วครับแล้วก็ยิงตอดชิบหายแม่ง flick ใส่กูเฉยเลยปะโถเอ้ยกะว่าจะมาแบบกดเลนโชว์เลยนะคลิปนี้อะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอเขาเกิดมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับสักพักแม่ง flick ใส่กูอีก <laughs> โอเคครับจังหวะนี้เราก็มาตีนกตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการทำตังให้เหนือกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็จะได้กดเลนเขาต่อนี่เราเจอโดเรียด้วยนะครับผมฝั่งนู้นโดเรียอยู่ในน้ำนะฮะลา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 นี่เอ้ยเอ้ยมาเดมาเดมาเดอ่าเหมือนเขาจะไม่ยอมเราจริงๆนะเอลินอ่ะเออเออเออ มี skill กระโดดซะด้วยนะครับโดเรียนะผมอยากเล่นเหมือนกันนะมีใครอยากดูคลิปโดเรียของ HOK ไหมครับซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะเข้า อาร์ วี ด้วยนะครับใครอยากดูเนี่ย
When knowledge is spread to Mana Erudite,
คอมเมนต์มากันไว้หน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
thousands of minds awake from their long slumber.
Subscribe ช่องเราด้วยนะฮะติดตามกันไว้นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมจังหวะนี้โรมมิ่งทีมเรากลับบ้านนะครับเราจะแบบว่าติ่มๆนิดนึงนะครับผมเขาอยู่กันสองคนนะเวลาที่เราไม่จำเป็นต้องเปิด skill หนึ่งเนี่ยเราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมยิง creep เนี่ยเราจะได้ mana คืนด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเราได้ยิงคนยิงโรมมิ่งฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยโดยเฉพาะถ้าโรมมิ่งฝั่งตรงข้ามเป็นตัวแบบตีใกล้อะไรเงี้ยแล้วมาให้เรายิงบ่อยๆเนี่ย mana เราจะเด้งนะครับแล้วก็เต็มเร็วมากๆเลยนะครับ ผมส่วน skill นะ
I do not know where the wind comes from on this ancient road,
ครับเทลแห่งอนาคตเนี่ย เราจะอัพเป็นสองนำนะครับเพราะว่า skill สองเนี่ยมี damage ที่ โคตรแรงเลยนะฮะฟาร์มนกไปครับจังหวะนี้อ้าวแล้วเพื่อนมาพอดีครับ
but it is blowing.
skill สองยัดหน้าทางด้านของโดเรียไปครับตัวแตกจังหวะนี้ตูเลน ulti ใส่เอลินครับเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็เล่นเอาซา mana เรานี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าเปิดใช้ skill หนึ่งตั้งแต่ต้น fight ยันจบ fight นะครับแต่ไม่เป็นไรฮะเรามี Recovery นะครับกดทีเดียวนี่ก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งส่วนสามของหลอดเลยนะฮะเดี๋ยวเรายิง creep ยิงป้อมยิงอะไรไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็เต็มเองนะครับนี่เลยฮะผมขอแนะนำการยิงนกตัวนี้ผมเชื่อว่าถ้ายิงนกตัวนี้จนตุยนะครับ mana เราจะเต็มหลอดแน่นอน <laughs> ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ่าอุ๊ย ผมโกหก ยิงจนนกตุย mana ก็ไม่เต็มและอะไรวะเนี่ยฝั่งตรงข้ามเฮ้ยตัวอะไรอะ
ฟิกเกอร์
นกอะไรวะเนี่ยเหมือนมันจะบินข้ามขื่อได้ด้วยครับจังหวะนี้ตัวอะไรไม่รู้กูยิงไว้ก่อน
ฟิกเกอร์
นี่ก็ถึงกับ flicker หนีเราเลยนะบอกเลยว่าเทลอันนาใน HOK นี่โคตรตึงนะครับและ mana เราก็หมดอีกแล้ว <laughs> ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือบางทีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยเปิด skill หนึ่งหรือปิดอยู่นะครับนั่นแหละครับบางทีมันก็เลยทำให้ mana เราเนี่ยหมดแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเราเปิดทิ้งไว้นั่นเองจังหวะนี้ก็หาฟาร์มไปเรื่อยๆครับเอ๊ะหรือว่าเราจะไปบุกเลนอื่นกันบ้างดีกว่านะโอ้โหอะไรวะหน้าตรงกลางครับพี่ลิงกับมิเลดี้ครับตบเพื่อนเราตัวแตกไปเลยมาเรา skill สองดักหน้าหน่อยครับผมเออจังหวะนี้แล้วซอยเรียบร้อยฮะเอาคืนมาให้หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆเกมนี้ก็ดำเนินไปแบบเรื่อยๆนะครับตามสไตล์ carry นะครับยิ่งใช้เวลาฟาร์มนานเท่าไหร่เราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็นาทีที่สี่เราเก็บมาสามตัวแล้วนะครับและตรงนี้จะเป็นตัวที่สี่หรือเปล่าแล้วโดนเพื่อนผมรวบแบบนี้เรียบร้อยครับผมกลายเป็นนกย่างวิเชียรฮะเออที่ผมพูดถึงนกย่างวิเชียรนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งกินไก่ย่างวิเชียรมาครับผมซึ่งผม
A sad tune the ones the spring breeze
ปกติเนี่ยผมจะกินไก่ย่างห้าดาวนะครับแล้วก็ชอบน้ำจิ้มไก่ย่างห้าดาวมาก
never felt beyond mortal voice.
แต่ว่าเมื่อวานน่ะได้ไปกินไก่ย่างวิเชียรครับรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชินกับน้ำจิ้มอ่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบกินไก่ย่างเหมือนผมนะครับแล้วมีร้านเด็ดๆอยู่ในดวงใจเนี่ยรบกวนคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าร้านไหนอร่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองชิมนะฮะแล้วจังหวะนี้เราต้องเดินมาช่วยเพื่อนตรงเลนกลางกันหน่อยครับแล้วตอกธนูไปที่น้องเอรินและมีบุคคลหนึ่งครับกำลังหลบหนีการโดนตอกธนูปา skill สองก็เดี๋ยวเดี๋ยวกูอันนี้กูต้องหนีละอันนี้ ลิงวัดหนังมาครับผมซึ่งลิงวัดหนังใน HOK เนี่ยบอกเลยว่าตึงพอๆกับ rov เลยนะครับผมถึงแม้ว่า skill เนี่ยจะต่างกันอยู่นิดนึงก็ตามนะครับแต่ confirm เลยว่าโหดเหมือนกันทั้งคู่นะครับในด้านของ rov เนี่ยจะเป็นแนว assassin นะครับหายตัวเข้ามาฟึบฟับแล้วก็ออกนะครับส่วนลิงใน HOK เนี่ยจะเป็นแนว fighter มากขึ้นนะครับจะมีแบบความแบบ sustain อะไรอย่างนี้นะครับผมหูผมอยากรู้จังว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรบินบินนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับน่าสนใจอยู่นะดูเหมือนเขาจะมีความสามารถในการบินข้ามทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยติดขื่อใช่ไหมแต่ตัวนี้จะบินข้ามขื่อได้ตลอดเวลานะครับและจังหวะนี้เหมือนเขาจะต้องการผมนะแต่ว่ามีเพื่อนเราขัดเอาไว้ครับแล้วยิงไกลยิงไกลเรียบร้อยและสำหรับ HOK นะเวลาเรา kill ได้หกตัวเนี่ยใช้คำว่า God Light เลยครับผมเออมันเร็วไปหรือเปล่านะสำหรับ God Light เนี่ยผมว่าน่าจะต้องประมาณสิบตัวนะครับถึงจะใช้คำว่า God Light ได้นะเพราะว่าผมมองว่าคำว่า God Light เนี่ยมันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับควรจะสักแบบสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะหกตัวมันน้อยไปนิดนึงนะครับผมจังหวะนี้ก็ฟาร์มไปก่อนฮะยังไม่มีใครมายุ่งกับเรานะครับผมอ้าวพูดถึงก็มาเลยครับเจ๊ปูมิเลดี้ครับผมโอ้มากับ skin ปูด้วยนะเพิ่งเห็นนะครับบอกเลยว่า skin นี้คือที่หนึ่งในดวงใจนะครับผมตรงด้านบนครับมีเรื่องกันแต่ว่าผมน่าจะตีป้อมให้เพื่อนได้นะตรงนี้นี่ยาวๆไปครับผมซึมและข้างบนมีการบวกครับเราอยากจะไปช่วยเพื่อนมากๆไปรูไหนดีนะรูซ้ายรูบนนะเนี่ยอ่ารูนี้น่าจะได้แหละโดเรียสวัสดีครับผมและตรงนั้นนะครับนกนางฮูก <laughs> ผมไม่เรียกว่าผมไม่รู้จะเรียกตัวนี้ว่าอะไรนกนางฮูกคืออะไรวะนกนางนวลบวกนกฮูกอย่างนี้เหรอนะฮะเวทสีแดงครับเวทป่าแดงแม่มเลยนะจังหวะนี้และมี creep เข้าเลนบนครับเดี๋ยวเราไปตอกป้อมบนให้นี่จึ๊บจับแต่ว่ามีมิดเลดี้เดินมาครับเฮ้ยเพื่อนจะเล่นเหรออ้าวแล้วเพื่อน skill โดนแบบนี้ก็ต้องเรียบร้อยครับผม Legendary ทำไมตอนนี้ผมได้ Legendary วะงงอ่ะทุกคนใช่ปะคือ Godlike เนี่ยมันควรจะเหนือกว่า Legendary อีกนะผมว่านะ Legendary ก็ตำนานแต่ Godlike มันแบบว่าอารมณ์แบบพระเจ้าเลยนะเอาแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงกลางเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลเวลสิบเอ็ดแบบพอดิบพอดีแล้วน้องเอดินมายังไงวะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นๆนะเพื่อนโอ้โหกูเกือบแตกแม่งดักกูเป็น assassin เลยครับจังหวะนี้ <laughs> โอเคครับโอ้โหได้ฮิวจากเพื่อนนะครับสดชื่นกันไปเลยทีเดียวนะฮะจะมีตัวไหนมาอีกหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่โคตรสูงโอเคผมเห็นแล้วครับว่าลิงวัดหนังอยู่ป่าฝั่งนู้นนะครับเพราะงั้นไม่น่าจะมีใครมายุ่งกับเรานะอ่ายกเว้นตัวนี้แต่ผมว่าพอสู้ได้อยู่นะนะครับเขาก็ไม่ค่อยจะยุ่งกับเราเท่าไหร่นะครับขอป้อมได้ปะล่ะขอตีป้อมได้ไหมครับโอเค ตรงนี้ครับมี creep ป่าซะด้วยผมผมผมอยากอยากได้ตัวนี้ครับอยากได้บูครับเพราะว่าผมอยากได้มา regen mana ตอนที่เปิด skill หนึ่งนะเออเทลอันนาสใน HOK เนี่ยหูถ้าได้ได้ buff ฟ้านี่ผมบอกเลยว่าแทบจะ skill หนึ่งได้ตลอดเวลาเลยนะครับคือแบบว่าพอยิง skill หนึ่งไปใช่ไหมแป๊บเดียว mana เต็มเราก็แบบเปิดได้รัวๆเลยนะครับจนกว่า buff ฟ้าจะหมดเลยทีเดียวไม่ต้องกลัวหมดนะครับแล้วตรงนั้นมีเพื่อนเราโดนอยู่เดี๋ยวเราช่วยค้ำเองนี่แล้วจังหวะนี้เพื่อนหนีตายมากับผมมิเลดี้ผมอยากซอยมากๆจับมันให้หน่อยจับมันให้หน่อยเออได้ดอเลียมาตัวหนึ่งครับผมแล้วเอลินจังหวะนี้ต้อง flick ยัดนะอ๋อชิบหายแล้วกูกูทำอะไรลงไปเนี่ยขอโทษที่โยนครับผมมันเพลินไปหน่อย <laughs> flick ทำไมวะเนี่ยยิงธรรมดามันก็ตายนะครับเออไปลุยกันต่อตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงประมาณแบบ late late game แล้วครับตอนนี้สิบสองนาทีแล้วนะครับผมเราเลเวลสิบสามนะครับการเล่นก็แบบว่ามันก็จะแบบตึงๆนิดนึงนะฝั่งตรงข้ามก็ไม่ยอมโดนเราง่ายๆนะเอ้ยแต่ตรงนี้ต้องโดนแล้วครับโดเรียดึงสวยจัดครับผมตรงนั้นครับ เราไม่มี skill สองนะถ้ามี skill สองปาไป slow นี่เพื่อนน่าจะเกี่ยวได้อยู่นะครับผมโอเคฮะเนี่ยครับฝั่งตรงข้ามจะเริ่มแบบว่าแบบหนีเร็วขึ้นนะครับจะไม่ยอมแบบโดนอะไรแบบหนักๆง่ายๆนะครับแต่บอกเลยว่าเทลอันนาสของเราเนี่ยยิ่ง late ยิ่งโหดครับของยิ่งเยอะนี่ยิ่งตึงนะครับไม่บวกกับเราตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะยิ่งปล่อยให้เรามีของเนี่ยยิ่งโหดเอ๊ะแต่ว่าเอลินฝั่งตรงข้ามมันก็แบบ late มันก็โกงเหมือนกันนี่น่ะนะครับไอตอนที่เราอยู่ด้านขวาที่เราแบบบวกชนะเอลินเป็นเพราะว่าเขายังไม่มีลูกแก้วนะครับเอลินถ้ามีลูกแก้วเมื่อไหร่นี่คือแบบเราน่าจะไม่ไหวนะโดนเขา ulti เอ้ยนกหมาผมเดี๋ยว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 อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เรียกมาแล้วอันนี้เรียกโยนแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ว่าหรือว่ามันหลอกล่อทีมฝั่งตรงข้ามกำลังตบเพื่อนเราอยู่ด้านซ้ายครับแต่ว่าเหมือนเขาจะล่าถอยไปนะผมพูดตรงๆว่าขี้เกียจตามครับเทวนาคือ ulti ของเราเนี่ยมันเหมือนอ่าวงล้อเลี้ยวนะครับคือสร้างวงแล้วเนี่ยเราต้องอยู่ในวงนั้นเพื่อยิงนะครับแล้วถ้าศัตรูวิ่งหนีเราไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องออกวงไปยิงเนี่ยเราก็จะอัตราคีน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอเดี๋ยวนะ ทีมเราด้านซ้ายนั่นตายหมดและเขากำลังดันป้อมเราอยู่อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเขามีเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่มี creep นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมผมผมว่าผมว่าผมตีป้อมกลางได้ว่ะเฮ้ยแต่ว่าโรบิงเออไม่ โรบิงเราต้องมาไปกันชิบหายแล้วเพื่อนเกิดทันปะวะมีอาต้าเกิดอยู่ครับผมเฮ้ยทัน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 เราได้ป้อมกลางเขาได้ป้อมซ้ายฮะแล้วเราเจอนกบินตรงนี้อุ้ย skill บ้าบออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโคตรอลังการเลยว่ะเกือบแตกกันไปเลยทีเดียวครับแล้วด้านซ้ายนั่นเพื่อนเราเก็บฝั่งตรงข้ามได้ครับผมแลกป้อมกันไปแต่ก็เกือบแพ้อยู่เหมือนกัน
เกอร์
<laughs> เสียววาร์ปเลยเมื่อกี้นะครับอาจจะเป็นความผิดของผมได้เลยนะเมื่อกี้ถ้าแพ้นะครับไม่ใช่อ่านละความผิดกูนี่แหละนะครับแต่ตอนนี้เรารอดมาแล้วครับผมไม่เป็นไรฮะทุกอย่างมันเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ เออ map มืดมากครับจังหวะนี้ ไม่รู้จะเดินไปไหนเลยครับนี่ให้ให้กบค่อยๆไปก่อนก็ได้ฮะเพราะว่าเราเป็น carry เราควรจะหลบอยู่หลังโลมมิ่งเข้าไว้นะครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะโดยเฉพาะตอนนี้ไม่มี flicker ด้วยนะครับและตรงกลางเพื่อนบวกเก็บมาได้หนึ่งตัวสวยงามครับผมเอาละ จะเป็นจังหวะขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนเราก็เลือด low เหมือนกันนะแต่ผมดูจาก minimap แล้วนะครับเพื่อนเราน่าจะมีดูดเลือดนะครับเลือดนี่เด้งขึ้นรัวๆเลยนะครับผมโอเคครับฝั่งตรงข้ามส่งเจปูมาสืบครับว่าใครอยู่ในพุ่มหรือเปล่าครับจังหวะนี้เฮ้ยข้างบนมีการบวกครับนี่แต่ว่า ดูจากทรงฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งตรงข้ามน่าจะแบบบวกไม่สุดนะแค่แบบว่ามาแบบเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะแล้วก็ไปนะครับผมนี่นาตินก็โดดเข้ามาบวกสุดๆเลยเซ่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะเรียกแขกตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเรายังไม่มี flicker ครับผม <laughs> ไว้มี flicker ก่อนแล้วค่อยเก๋านะเอ้ยมีเพื่อนก็ไปบวกแล้วว่าหรือว่าจะเอามันม่วงเอาไงครับแต่ผมว่ามันม่วงนี่ไม่น่าตีหรือเปล่าวะเอาครับเราอยู่ในพุ่มที่ปลอดภัยและ skill สองยัดไปที่โดเรียยิงตุบตับเรียบร้อยครับผมรวมถึงเอลินก็ล่วงลงไปด้วยและตรงนี้ครับมิเลดี้นะอ้าวไม่อาต้าขังทีมเรากันเองวะเนี่ย <laughs> จริงๆเราหน้าแบบว่าลุยต่อไปที่มิเลดี้นะเมื่อกี้อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราดัน creep มานะครับโอ้โหเจปูระยะ skill สองของเราถึงนะครับเนี่ยอ่าและได้เวลาซอยครับผมเรียบร้อยแตกไปหนึ่งเอ้าเพื่อนเราเก็บได้ด้วยฮะแล้ว creep เดินเข้าพอดีผมว่าน่าจะต้องจบครับมีลิงวัดหนังมาไม่น่าจะทานทนต่อทีมเราทั้งสี่คนได้นะครับเรียบร้อยครับผมเกมนี้และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยผมว่าเกมเมื่อกี้ผมกดเลนฝั่งตรงข้ามน้อยไปครับผมขออีกเกมหนึ่งคุณผู้ชมซึ่งเกมนี้ผมจะไปกันแบบเร็วๆไม่ยืดเยื้อนะฮะนี่ครับความเทพของ skill หนึ่งเราครับยิงโคตรไกลและเปิดได้ตลอดเวลาตอนเล็กตอนน้อยเราเอาหมดนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการกดเลนโลมิงฝั่งตรงข้ามเป็นโตโร่ครับเล่นงานซะหน่อยชิบหายแล้วครับแบทแมนฝั่งตรงข้ามมาเร็วจัดครับหลบกันก่อนแล้วผมบอกเลยว่าโตโร่ในเกมนี้โคตรเดือดครับดูมันเข้ามาล้วงสิโอ้โหแบบไม่กลัวอะไรเลยนะจังหวะนี้แล้วนายจะรู้หรือไม่ว่าเทวันนาก็ตอกแรงเหมือนกันนะเรียบร้อยครับผมแล้วฉากนี้มันคืออะไรฝั่งตรงข้ามอาการมันเป็นยังไงต้องเข้ามาในป้อมเรา ไม่เข้าใจจริงๆครับผมฉากนี้ skill สองดักหน้า carry ฝั่งตรงข้ามไปครับแล้วรวบสวยจัดไม่น่ารอดนะจ้าวัยรุ่นสวัสดีครับผมคือโตโร่ยอดนักล้วงโนหนึ่งแห่งประเทศไทยอะไรวะเนี่ยทำไมเทวนาถยิงแรงจังเลยครับ
อ่าเพราะว่าฉันก็คือเทวดาแห่งอนาคตยังไงล่ะ
นี่สังเกตว่า mana ของผมใกล้จะหมดนะครับผมกด Recovery หนึ่งครั้งแล้วก็มาตี creep ป่าเหล่านี้นะครับเพื่อ regen mana คืนนะเพราะว่า skill หนึ่งของเรามีผลให้ทุกการโจมตีของเราเนี่ยมีการ regen mana นะครับถ้าตี creep เนี่ยจะได้น้อยหน่อยแต่ถ้าตีฮีโร่จะได้คูณสองนะครับผมตอนนี้ผมได้มาห้า kill แล้วนะครับผมแล้วก็ห้าวไปหน่อยฮะฉากนี้มาเวทป่า buff แดงเลยทีเดียวแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาซ้อนกันโคตรเยอะนะครับประมาณสิบเจ็ดตัวกันเลยทีเดียวนะฮะตัวแตกไปตามระเบียบครับผมบอกเลยว่าตานี้นี่บวกมันกันจัดๆครับ ulti ผมนี่ใช้โคตรคุ้มนะครับมันจะดีตอนที่โดนโถมนะฮะเวลาเราอยู่ในวงเนี่ยอัตรา critical เราจะเพิ่มขึ้นนะฮะจังหวะนี้ก็ซอยใส่พี่เตอร์ครับเรียบร้อยแล้วพอ kill เขาได้ปุ๊บกูห้าวอีกแล้วครับฉากนี้โคตรจะแหลมมากแต่ผมไม่ตายหรอกนะ flicker ทันไว้ไว้อ้าว ตอนนี้ก็กลางเกมแล้วครับผมเลเวลสิบแล้วกูโดนมาหลอดช็อกเข้ากลางกระบาลทำใจดีสู้เสือเข้าไว้ครับเปิด ulti แล้วก็ซอยแบบไม่หยุดซอยแบบไม่ยั้งมีคนตัวแตกไปแล้วหนึ่งแล้วพี่โตอยากจะโดนอีกคนไหมล่ะเคเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามตายสี่บะหมี่เกี๊ยวฮะแล้วตรงนั้นมีลามยอนที่เฟี้ยวอยู่ แต่ว่าเรามาดูกันนะครับว่าเราจะตีป้อมเขาได้หรือเปล่าตอกไปจังหวะนี้ตอกป้อมเออสวยและในขณะที่ผมกำลังเดินกลับบ้านนั้นก็มีชายหนุ่มมาแอบตอกข้างหลังอะไรวะเนี่ยฮือขอบคุณพี่ลิงที่ช่วยชีวิตและนี่คือหนึ่งในฉากที่โคตรนัวรัว skill กันไม่หยุดนัวกันจนกูมองไม่เห็นวง skill มาหลอดและกูก็โดนต่อเข้าไปที่ยอดหน้าแบบ true damage กูเกิดมาเวท buff แดงเพื่อนพร้อมกับโทรศัพท์เตือนให้กูไปนอนการพากย์ของกูนี่เริ่มจะออกทะเลแล้วอาซุเกะเดอฮือแม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮีโร่สปอตไลท์เทลอานาร์ assassin ฮีโร่สายดักพุ่มอะไรวะเนี่ยแล้วคือฉากนี้โคตรเซ็งซอยเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใจเธอแม่งไม่มีใครตุยสักคนและนี่คือฉากที่เหี้ยที่สุดในเกมนี้ไอ้มาหลอดมันโดดทับเพื่อนผมแล้วก็ปาดตัวแตกและผมมั่นใจโคตรๆว่าผมจะแก้แค้นได้แต่กูหมื่นอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ยมึงต่อยกูเปล่าชนะไปด้วยความ กำหมัดและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และ Subscribe และ Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ